การที่พึ่งพาตนเองมันเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะฉะนั้น อิสรภาพมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ก่อนจะมีอิสรภาพ เฮาต้องพึ่งพาตัวเองให้มันได้ซะก่อน เฮาต้องฝึกความเคยชินให้มันคล่อง ให้มันสามารถดำรงอยู่ได้ เฮาก็จะบ่ถูกข่มเหง บ่ถูกเมบเต็ง บ่ถูกผู้ใดมาชี้นิ้วสั่งงานเฮา บ่ได้กินข้าวคลุกน้ำตา สุดแสนสิสำบาย ถ้าชีวิตเฮาเห็นทางที่มันประเสริฐ ข้าวเย็นเฮาก็ทานให้ปลานำ เวลาเฮานึ่งข้าวยามมื้อเช้า อันนี้คืออยู่กับปัจจัยสี่ อาศัยไปพึ่งกันไป ปัจจัยสี่นั่นต้องมีข้าวอันดับแรก อันดับแรกต้องนึ่งข้าวซะก่อน สองก็ต้องมีปลา แล้วก็มีอาหาร อาหารก็ มื้อนี้เมนูมื้อนี้ก็คือ แมงดากับแมงขี้เต่า มาคั่ว มาป่น มาหยัง มาแจ่วก็หยังก็ว่าไป ก่อนอื่นก็ต้องโดบกาแฟก่อน มันจั่งสิขยัน กาแฟก็ใส่ช้อนโต๊ะแล้วครับ มันจั่งแฮง ก็บ่ไปใส่เต็มหรอกครับ ใส่เต็มก็อันตรายแก่สุขภาพอีก ยารักษาโรคก็คือบักพริก บักเขือ ผักต่างๆ ครับ สมุนไพรต่างๆ นี่แหละครับ ยารักษาโรคจะขาดบ่ได้ก็คือกะเพราแดงครับ กะเพราแดงนี่บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง ข่า ตะไคร้ ใบบักกูดนี่แหละครับ นี่แหละคือยารักษาโรคขนานแท้ครับ ยารักษาโรคเขาจะออกมาตามฤดูกาลเขาครับ นั่นล่ะ เพราะว่าเขาจะออกมาตามฤดูกาลนั้น มันหมายถึงอุณหภูมิครับ อุณหภูมิยามแล้ง เขาจะป่งนั่น เขาจะออกมานั่น หมายถึงเขาจะปกป้องดูแลในช่วงนั้นได้ครับ คือจั่งเห็ดจั่งซี้ครับ เขาจะบ่มาออกยามแล้ง เขาจะไปออกยามฝนครับ เพราะว่าอุณหภูมิเวลายามฝนนั่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันหมายถึงเขาจะมีสารของเขาครับ เขาจะมีสารป้องกันโตของเขา บัดนี้มนุษย์นั่นก็เอามารับประทานนั่นเพื่อหยัง เพื่อได้รับสารป้องกันนั่นโรคของเขานั่นล่ะ มาคุ้มครองเฮานำครับ นี่แหละหมายถึงสมุนไพรก็ได้ คำว่ายาวิเศษมันคือพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เฮาอาศัยไพเพิ่งอยู่ทุกมื้อนี่แหละครับ กินแล้วบ่เบื่อบ่เมาบ่ตายนั่นล่ะ กินแล้วแข็งแรงนั่นล่ะ ยาวิเศษ แต่ว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือ มนุษย์มันจองหองครับ มันไปหาเปลี่ยนพันธุกรรม มันไปตัดไปต่อ บาดนี้ภูมิคุ้มกันของเขานั่น มันจะด้อยประสิทธิภาพไปครับ เขาสิไปตัดไปต่อให้มันใหญ่ไว ให้มันเป็นหมากไว ไปข่มขืนมันน่ะนะครับ บาดนี้พืชเฮานี่ ก็จะขาดความสมดุลของอันภูมิคุ้มกันของเขาเองครับ เอาอันนั้นมาใส่ เอานี่มาใส่ ฉีดฮอร์โมน ฉีดความหวาน ฉีดอันนั้นเข้าไปครับ บ่แตกต่างกันกับคนไปอันหาอันนั้นอันนี้มากินเพื่อให้สวยให้งาม เพื่อให้อวบให้อันนั่นล่ะครับ มันจะเป็นภูมิคุ้มกันในร่างกายบ่ได้ครับ อันตรายคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าผมเฮ็ดนี่ผมจะบ่เอาเคมีมาใส่เลยครับ เป็นของจริงเลยครับ บ่ได้เน้นให้มันหรูหราฟู่ฟ้าครับ บ่ได้เน้นให้มันนั่นหวาน คันแม่นบักนาวก็ได้ครับ ส้มเท่าใดแฮ่งดีครับ นั่นล่ะคือภูมิคุ้มกันของเขา จะมีอยู่ในอันโตของเขาเองครับ เฮาก็ได้อาศัยไพเพิ่งเขาบาดนี้ บ่แม่นว่าไปซื้อหมากส้มเขียวหวาน ซื้อหมากส้มอยู่แต่ว่าหากหวานอยู่บ่ เพราะว่า ไปซื้อหยังก็มีแต่ให้มันหวานครับ ซื้อหมากขามก็อยากให้หวาน ซื้อหมากส้มเขียวหวานก็อยากได้แต่หวานครับ เพราะฉะนั้นหมากส้มนั่นมันต้องมีส้มนำเด้ครับ ประโยชน์นั่นคือส้มครับ ภูมิคุ้มกัน ถ้ามีแต่หวานนั่นมันจะส่งผลเข้าในเม็ดเลือดเฮาเบิดครับ ผลที่ตามมาก็คือเบาหวานครับ นี่ล่ะจั่งว่าได้เรียงคิวหมอผู้เดียวก็ได้จ่มกันฮ้องโทษๆ อยู่ครับ เพราะว่าเฮาสะสมแต่ความหวานเข้าไป เพราะฉะนั้น บักนาวครับ มันจะตัดความหวานได้ เพราะฉะนั้นถึงจะมีหวานแต่ว่าให้มีเปรี้ยวมีส้มนำแหน่ครับพี่น้อง มันจะลดความหวานลงได้ครับ เพราะว่าวิตามินมันนั่นอยู่นำส้มนั่น มันมหาศาลครับ ส้มนั่น ประโยชน์ของส้มนั่นครับ แม้แต่อันไขมันติดนำจานเฮามันยังล้างออกได้นั่นนะครับ บาดนี้ภาษาหยัง หวานล้างออกบ่ได้เด้ครับ เอาหวานไปล้างไขมันบ่ได้ครับ ต้องเอาส้มเท่านั้นครับ ล้างได้ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นเฮาอย่าขาดส้มครับ พี่น้อง บักนาวครับ บักนาว หน่วยละ 100 ก็ซื้อแล้วครับ เพื่อว่ามันเป็นประโยชน์ครับ แต่ว่ามาเอานำผมนี่ได้ฟรีครับ บ่ให้ซื้อ จั่งซี้ล่ะครับ อยู่กับปัจจัยสี่ก็ได้ ปัจจัยสี่ก็คือข้าวปลาอาหารนี่แหละครับ เฮาจะอยู่ได้ นกหนูปูปีกเขาก็อยู่นำปัจจัยสี่คือกันนี่แหละครับ เขามีฮังนอน เขามีอาหารกิน เขามีขน มีเสื้อผ้า เสื้อผ้าเขานั่นคือขนเขานั่นล่ะครับ บ่ให้มันหนาวก็ได้ ส่ำนั้นก็เพียงพอแล้วครับ เขาบ่ได้มาใช้เงินคือไทเฮาดอกครับ ค่ำมาก็นอน บ่ได้ใช้ไฟ ผมอยู่นี่ก็บ่ได้ใช้เด้ครับ ผมบ่ใช้ไฟเลยครับ ตัดปัญหาออกมันจึงบ่ได้เสียค่าไฟ เงินก็บ่ใช้ครับพี่น้อง ก็บ่ได้หาเงินก็สำบายครับ ให้มันมาหาเองเงินก็ได้ มันเป็นแค่กระดาษเท่านั้นครับ เฮาพากันเอิ้นว่าเงิน พากันหากันนี่ครับ มันเป็นกระดาษครับ มันเป็นแค่กระดาษไฟ ผู้ใดไปจับก็ไหม้มือครับ เป็นกระดาษเลือด สงครามกัน ยิงกัน ฆ่ากันอยู่เดี๋ยวนี้ นั่นล่ะครับ เงินอีหลีมันคือความงามครับพี่น้อง คือความซื่อตรงต่อกัน ซื้อกันได้ครับ ไว้ใจกันได้ นั่นคือเงินที่แท้จริง ทองอีหลีคือพระธรรมคำสอนครับพี่น้อง มื้อนี้ทักทายกันส่ำนี้ครับผม สวัสดี